ห้าวิธีสั่งจิต เรียกรักแท้ โชคดีเข้าชีวิตง่ายๆทุกวัน สิ่งแรก ให้เพื่อนๆกำหนดเป้าหมายชีวิตให้ชัดเจนก่อนว่าเราต้องการอะไร เราชอบอะไร พอทำความเข้าใจกับชีวิตของเรา เราอยากได้ความรักแบบไหน เราก็เขียนให้ชัดเจนค่ะ สิ่งที่เราคิดเรามีความรู้สึกแล้วเราเขียนลงไป มันจะช่วยให้เพื่อนๆสามารถที่จะ ดึงดูดรักแท้แล้วก็โชคดีง่ายๆได้ตลอดชีวิตนะคะ สิ่งที่สองขอบคุณสิ่งที่มีในชีวิตทุกวันทุกวันค่ะ ขอบคุณขอบคุณจะทำให้เพื่อนๆนั้น มีพลังงานบวก เพื่อนๆจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเพิ่มในชีวิตนะคะ การที่เราคิดดีทำดีในสิ่งที่ดีๆ ความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆก็จะมาเพิ่มให้เพื่อนๆค่ะ สิ่งที่สามให้อภัยกับตัวเอง อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ มันเป็นอดีตไปแล้ว มันเป็นประสบการณ์ สิ่งที่เราจดจำแล้วเราก็จดจำในสิ่งที่ดีๆ สิ่งไหนที่มันไม่ดีหรือมันไม่อยากได้ เราก็ให้อภัยตัวเราเองค่ะ ให้อภัยแล้วเราก็เรียนรู้สิ่งต่างๆ ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมา ทำให้เพื่อนๆมีความรู้สึกดีๆกับชีวิต แล้วก็จะก้าวต่อไปอย่างมีเป้าหมาย อย่างมีคุณค่า รู้คุณค่า รู้ว่าเรานั้นเป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตเรา ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ สิ่งที่สี่ฝึกสมาธิค่ะ สมาธินี้จะช่วยให้เพื่อนๆรู้ตัว เรานั่งเราเดินเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะมีความรู้สึกตัว เรารู้สึกตัวเราก็มีสติที่มันไม่ดีเราก็ตัดออกไป อันไหนที่ดีเราก็สานต่อ ยกตัวอย่างเช่นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าความรู้สึกนี้ความสัมพันธ์นี้มีความสุข เพื่อนๆก็จะต้องสานต่อแล้วก็ดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีๆ สร้างในสิ่งที่ดีๆ ให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายเพื่อนๆก็ทำตัวให้กลืนกลมกลืนไปกับธรรมชาติ เพราะว่าธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งที่สวยงามและธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้ว เราก็ทำตัวให้กลืนไปกับธรรมชาติค่ะ จูนสิ่งที่ธรรมชาติที่เราอยากได้ เข้ามาหาเรา เราเหมือนกับว่าเรานั้น ไม่ต้องไปแย่งชิงอะไรกับใครนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหลือเฟือให้กับเราอยู่แล้ว ชีวิตที่เรากลมกลืนไปกับธรรมชาติ เห็นธรรมชาติเป็นสิ่งสวยงาม เป็นสิ่งที่มั่งคั่งเหลือเฟือ เพื่อนๆก็จะดึงดูดสิ่งเหล่านี้เข้ามาค่ะ ธรรมชาติทำให้เรารู้สึกสบายผ่อนคลาย มีความรู้สึกที่ดีๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดี ดึงดูดความรักแท้ ตามความรู้สึกของเพื่อนๆ แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เรานั้นเป็นคนที่สามารถที่จะมีรักแท้ได้ และสิ่งดีๆก็จะมาหาเพื่อนๆเองค่ะ ดร.ดาร์ลิ้งเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ รักเพื่อนๆทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ดร.ดาร์ลิ้งนะคะ